เรื่องผมนี่ เกิดขึ้นมาจากการที่เป็นพลเมืองดีนะครับ เป็นพลเมืองดีอยู่ดีๆก็ถูกตำรวจยัดข้อกล่าวหาให้จนได้รับโทษทางอาญานะครับ เรื่องเริ่มต้นเกิดจากการที่ผมไปร้องเรียนเรื่องอบายมุขในพื้นที่ของสถานีตำรวจนครบาลแห่งหนึ่ง นะฮะผมไปร้องเรียนอบายมุขในพื้นที่เจอ รู้นักพนัน สามารถชี้ตัวได้ถูกแต่ไม่รู้จักชื่อนามสกุลแต่ท้องที่ไม่ยอมดำเนินคดีนะครับอ้างว่าเป็นคนของบ่อน มีรับจ้างเดิน จับยีกีเดินโพยการพนันอยู่ แล้วไม่ยอมดำเนินคดีไม่ยอมดำเนินคดีจนกระทั่งผมต้องไปร้องกองบัญชาการนครบาลนะครับกองบัญชาการนครบาลก็ส่งเรื่องมาให้กองบังคับการนะครับกองบังคับการก็ส่งชุดสืบสวนของตัวเองลงมานะครับ จนจับกุมคนที่เป็น เป้าหมายที่ผมไปร้องเรียนได้นะครับพอจับกุมได้ปุ๊บเนี่ยตำรวจท้องที่ ก็รู้สึกว่าจะร้อนตัวครับก็ไม่รู้จะทำยังไงเข้าใจว่าอย่างนั้นก็เลย คิดคดีขึ้นมาจะปิดปากผมไม่ให้ผมไปร้องเรียนขยายผลต่อนะครับเลยยัดข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาโดยไปลากเอาข้อความ จาก Facebook ซึ่งที่ผมเคยโพสต์ลงในช่องสาธารณะนะครับโพสต์เรื่อยเปื่อยตามอารมณ์ของผมนะไม่ได้หมายถึงใครเลยนะครับแล้วก็เอามาเป็นประเด็นเป็นหลักฐานนะครับแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็มาดำเนินคดีกับผมในขณะที่ถูกดำเนินคดีในความผิดต่อส่วนตัวนะครับแล้วเป็นคดีความที่ยอมความได้นะ ตำรวจดำเนินคดีโดยที่ไม่มีเจ้าทุกข์นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมานานยังคะ
เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี61แล้วครับ คดีนี้ไม่มีเจ้าทุกข์นะครับแต่ตำรวจกับอัยการร่วมมือกันทั้งสองคนร่วมมือกันดำเนินคดีผมศาลนี่ก็ไม่รู้เรื่องนะครับศาลก็พิจารณาคดีไปตามคำฟ้องที่อัยการฟ้องขึ้นมาซึ่งศาลโดยหลักแล้วศาลก็จะถือว่าในเมื่อมีตำรวจกับอัยการสอบสวนมาสองชั้นแล้วศาลก็จะเชื่อใจแต่โดยข้อเท็จจริงและโดยพยานหลักฐานที่ปรากฏนะครับมันไม่มีผู้เสียหายนะครับแต่ศาลลงโทษผมครับและผู้เสียหายก็มาโผล่ในศาลเอาดื้อๆอย่างนั้นน่ะ
ซึ่งคุณเชื่อว่าคุณเป็นแพะรับบาป
ผม ถูกต้องครับ
ซึ่งเชื่อว่าโดนยัดข้อหากล่าวหา
ใช่ครับจากการที่ผมไปร้องเรียนเรื่องบ่อนอบายมุขเนี่ยแหละครับเขาเสียผลประโยชน์ครับเป็นเรื่องส่วยครับ แล้วผมก็มีความเชื่อว่าส่วยว่าบ่อนเนี่ยมีการส่งส่วยให้กับตำรวจท้องที่นี้ด้วยครับมีการรับส่วยกันอยู่ครับ
ซึ่งคุณรู้ว่าบ่อนเนี้ยมีเส้นใหญ่ดูแลอยู่
ถูก เขาส่งรายเดือนด้วยครับ แล้วทีนี้ หลังจากนั้นเนี่ยผมถูกศาลลงโทษมา ผมก็เลยไปอุทธรณ์นะครับพออุทธรณ์มาเนี่ยปรากฏอุทธรณ์ก็ยกฟ้องนะครับว่าข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ย มันเชื่อถือไม่ได้นะครับที่ตำรวจฟ้องมาเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วผมไม่สามารถจะฟ้องกลับใครได้เลยหรือดำเนินคดีกับใครได้เลย ผมก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไร ซึ่งโดยหลักของกฎหมายแล้วผมถูกกระทบสิทธิ์นะครับตั้งแต่ชั้นตำรวจจนกระทั่งศาลลงโทษมาเนี่ยหรือว่าแม้กระทั่งคนที่อ้างว่าเป็นคู่ความของผมเนี่ยแต่ไม่ปรากฏชื่อในการร้องทุกข์เนี่ย ไม่สามารถฟ้องกลับได้ครับศาลก็บอกว่าพวกนี้สุจริตหมดครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าสุจริตตรงไหนโดยหลักการแล้วผมควรจะฟ้องกลับได้นะครับ จนต่อมาเนี่ยผมก็ต้องมาฟ้องกับศาลอาญาทุจริตนะครับว่า ตำรวจอัยการเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบเพราะว่าดำเนินคดีผมโดยที่ไม่มี ผู้เสียหายไม่มีเจ้าทุกข์ในคดีความผิดต่อส่วนตัวไม่ใช่อาญาแผ่นดิน แต่ปรากฏว่าศาลบอกว่าตำรวจอัยการไม่ผิดครับ ตำรวจอัยการทำตามหน้าที่ถูกต้องตามระเบียบครับผมงงครับในเมื่อหลักฐานมันปรากฏออกมาอย่างนี้และตำรวจกับอัยการเป็นคนส่งมอบหลักฐานให้ศาลส่งมาให้ผมอีกทีมาตรวจสอบ แล้วในเมื่อผมเจอหลักฐานเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ขนาดนี้ ทำไมสองคนนั้นจึงไม่ผิดผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ทุกวันนี้คดีเงียบๆครับไม่ยอมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับผมก็ไม่รู้จะหาความเป็นธรรมได้อย่างไรครับไปไม่รู้จะกี่ที่กี่ที่แล้วครับ ไปจนกระทั่งผมเป็นสโตรกครับ มีโรคประจำตัวเกิดขึ้นมา แล้วก็ไม่รู้จะไปร้องทุกข์กับใคร
ซึ่งณตอนนี้คุณอยากขอความเป็นธรรมจากสื่อมวลชน แล้วก็อยากจะให้สื่อมวลชนช่วยเหลือตรงนี้ เพื่อตีแผ่ความจริง
ใช่ครับ ใช่ครับว่า
และขอให้คดีนี้ยื้อฟื้นขึ้นมาอีกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเพราะว่าคดีของผมเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า ระบบยุติธรรมบ้านเราตอนนี้มันล้มเหลวไปแล้ว ทั้งกระบวนการเลยในเมื่อมีหลักฐานใช้ขนาดนี้แต่ว่าตามกระบวนการไม่ยอมเอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐทั้งที่ทำผิดแล้วก็เชื่อได้ว่ามีการรับส่วยกัน ในเรื่องบ่อนอบายมุข ที่มันปรากฏเป็นข่าวอยู่ตลอดเวลาเลยครับซึ่งผมก็มีหลักฐาน ทางชุดจับกุมก็ได้ส่งหลักฐานมาให้ผมว่าเขาได้ดำเนินการตามคำร้องเรียนของผมแล้ว มันก็ปรากฏว่าเป็นความจริงแต่ข้อเท็จจริงข้อมูลพวกนี้กลับไม่เข้าไปอยู่ใน สำนวน ในการฟ้องของอัยการว่าผมเป็นพลเมืองดี กลับอยู่ๆปรากฏว่าผม ไปโพสต์ด่าคนนู้นคนนี้ซึ่งมันก็ไม่เป็นความจริงอ่ะมันก็ถูกยกฟ้องไปแล้วก็มันก็หาที่ยุติไปแล้วโดยศาลสูงไปแล้วคดีสิ้นสุดไปแล้วแต่ผมไม่สามารถเอาผิดใครได้ถามว่าจะมีใครมาเยียวยาผมไหมครับ ตลอดระยะเวลา8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ผมก็หมดเงินหมดทองไปเยอะแล้วครับ จะหมดตัวแล้วครับทุกวันนี้ ก็ หาที่พึ่งที่ไหนไม่ได้แล้วครับตอนนี้ก็บังเอิญมาเจอกับผู้สื่อข่าวก็อยากจะร้องขอความเป็นธรรมนะครับ ถ้าใครอยากจะทราบข้อเท็จจริงหรือรายละเอียดมากกว่านี้ก็ให้ติดต่อผมได้ครับผ่านผู้สื่อข่าวครับเพราะว่าไอ้เรื่องเนี้ย คดีเนี่ย ถ้าเกิดสมมติมีการย้อนกลับไปเนี่ยมันเสียระบบทั้งระบบเลยถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่อัยการตำรวจลงไปถึงตัวความเลยเนี่ยพวกนี้ก็เท่ากับเป็นเรื่องเท็จทั้งหมดเลยครับที่กระทำกับผมนะครับจนผม ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วพูดอะไรไม่ออกแล้วครับทุกวันนี้
แล้วคุณมีอะไรอยากจะฝากบอกถึงกับคนที่ทำอย่างนี้บ้างคะ
ก็มีหลายคนบอกผมว่าถ้าเกิดทำอะไรเขาไม่ได้ก็เวรกรรมมันมีจริงกรรมยุติธรรมเสมอแต่ว่ามันก็เป็นนามธรรมอะครับมันไม่ใช่รูปธรรมอะครับ แล้วความเสียหายที่มันเกิดขึ้นกับผมตั้งแต่ก่อนหน้านี้มาจนถึงบัดนี้ถามว่าเอ้ยแล้วใครจะรับผิดชอบผมเป็นหนี้เป็นสินเป็นหนี้นอกระบบเยอะแยะ แล้วผมก็ต้องใช้หนี้ที่ผมกู้ยืมมาเพื่อต่อสู้คดีนะครับจนถึงทุกวันนี้ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผมสำหรับในวันนี้ครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
กับท่านผู้ชมนะครับ ที่ท่านผู้ชมได้รับชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เป็นผู้เสียหายนะครับ ซึ่งมาขอความยุติธรรมกับทางสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ข่าว channel thailand นะครับ ตอนนี้ทางเรานะครับ ก็พร้อมที่จะตีแผ่ความจริงนะครับ ก็ขอให้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดนะครับที่ต้องการเร่งให้การช่วยเหลือนะครับ ผู้เสียหายนะครับ ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากศาลนะครับ ตรงนี้ก็สามารถแจ้งเรื่องเข้ามาได้นะครับ หรือ แนะนำนะครับ ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เข้ามาได้เลยนะครับ ทางเราจะเร่งการให้การช่วยเหลือผู้เสียหายนะครับท่านนี้นะครับ กลับมาพบกับกันใหม่นะครับ ช่อง YouTube ข่าว channel thailand นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ